แนะนำ3ที่เที่ยวระยองที่วีลแชร์ไปได้ค่ะ ที่แรกเนี่ยนะคะ จะพาไปรู้จักกับถนนสายแรกของเมืองระยอง นั่นก็คือถนนยมจินดาค่ะ ซึ่งตั้งชื่อตามเจ้าเมืองระยองคนสุดท้ายนะคะ ที่ได้ให้ทำการตัดถนนขึ้นกลางเมือง เป็นแหล่งการค้าบนบก ซึ่งนำความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็เป็นมนต์เสน่ห์นะคะ ให้กับผู้ที่มาเยือนจากอดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ และด้วยความเก่าแก่ของชุมชนนะคะ ไม่ว่าจะเดินไปทางมุมไหนนะ ตึกรามบ้านช่องหรือร้านค้าต่างๆ ก็ดึงดูดด้วยความวินเทจค่ะ เราแอบสะดุดตากับพิพิธภัณฑ์เมืองเก่าระยองนะคะ ที่นี่เนี่ยนะมีของสะสมเก่าแก่เยอะมาก อีกที่หนึ่งเนี่ยนะคะก็คือตลาดเกาะกลอยจ้า ตลาดเกาะกลอยเนี่ยนะคะ เป็นตลาดน้ำสไตล์ย้อนยุค ตกแต่งสวยงามเป็นแบบเรือนไม้นะคะ อยู่กลางสระน้ำขนาดใหญ่เลยนะ บรรยากาศดีมาก แวะหาของฝากของกินช้อปปิ้งชิลๆก็เพลินมากเลยนะคะ ถ้ามาเที่ยวที่เมืองระยองนะคะ ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่อยากจะแนะนำมากเลยค่ะ สามารถที่จะมาแวะเดินถ่ายรูปสวยๆนะคะ หรือว่าซื้อของฝากกลับไปฝากคนที่บ้านก็จะดีไม่น้อยเลยนะคะ และอีกที่หนึ่งนะคะ ยกให้เป็นไฮไลท์สำหรับคนรักธรรมชาติค่ะ สามารถเดินทางมาฮิวใจได้ที่สะพานรักแสมนะคะ เห็นจากวิวแล้วสวยใช่ไหมล่ะ สะพานแขวนทางเดินไม้ที่ทอดผ่านป่าชายเลน คลองท่าตาโบยนะคะ ที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือบ้านเนินค้ออำเภอแกลง เป็นเขตอนุรักษ์และเพาะพันธุ์สัตว์ค่ะ มีธนาคารปูแสมน้องปูเยอะมาก แล้วก็สามารถมาปล่อยปูได้ด้วยนะคะ ถ่ายรูปสวยๆก็ได้ค่ะ ดูปูแสมในบรรยากาศเงียบสงบชิลมากนะ เหมือนกับว่าหลุดออกมาจากโลกหนึ่งเลยนะคะ ส่วนตัวเนี่ยนะคะ ชอบความเป็นธรรมชาติของที่นี่มากๆนะ วีลแชร์ก็มาได้ มาหลายคนก็ยิ่งสนุกนะคะ แล้วก็อุ่นใจด้วยนะ มาระยองอย่าลืมแวะเที่ยวตามเราได้นะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเรามาได้ คุณก็มาได้ค่ะ